เรามาดูนะครับว่า Toyota Altis นะครับ เครื่อง 1.6G นะครับ ขึ้นไฟเตือนน้ำมันนะครับเนี่ยขึ้นไฟเตือนว่า ระดับน้ำมันเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ไฟมันเพิ่งเตือนนะครับเดี๋ยวผมมากดนะครับ นี้นะครับ อันนี้ก็คือ ระยะทางนะครับ ที่ สามารถที่จะวิ่งได้นะครับ ตามหน้าปัดนะครับตามหน้าปัดเนี่ยบอกว่าวิ่งได้อีก32กิโลนะครับ ไฟมันเพิ่งเตือนนะครับ คือโชคดีนะครับที่รถยนต์รุ่นนี้นะครับ มีระยะบอกนะครับว่า วิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับน้ำมันที่เหลือในถังนะครับเนี่ยที่ไฟเตือนขึ้นมานะครับ ผมจะวิ่งประมาณนี้นะครับประมาณ100ถ้าประมาณ100นะครับวิ่งได้อีก32กิโลแล้วเราดูนะครับว่า32กิโลเนี่ยผมวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะลดลง เร็วแค่ไหนนะครับ มันจะจริงไหมนะครับ ถ้าถามว่า น้ำมันที่ผมเติมนะครับ ในถังเนี่ยมันของค่ายไหนนะครับ ผมเติม E20 นะครับของปตท.นะครับ มาดูนะครับลดลง31แล้วนะครับ วิ่งประมาณนี้นะครับประมาณ100ประมาณ110นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยนะครับว่า ถ้า รถเราเนี่ยมันเตือนให้เติมน้ำมันนะครับ มันจะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ เหลือ30แล้วนะครับอย่างน้อยนะครับเราก็รู้ว่ารถเราเนี่ยมันสามารถไปต่อได้อีกกี่กิโลนะครับเนี่ยไฟมันเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันไปต่อได้อีกกี่กิโลนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวกิโลเนี่ยที่มันเหลือเนี่ย นะครับ มันจะลดลงเร็วมากนะครับ1กิโลของมันเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเนี่ยมันจะลดลงเร็วมาก ลดลงไวนะครับ เหลือ29แล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับรถรุ่นนี้นะครับมันก็มีตัวนับถอยหลังให้เรานะครับ แต่ว่าถ้ารถบางรุ่นนะครับไม่มีเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาวัดใจหน่อยนะครับ แต่ถ้ารถเก๋งนะครับถ้าเกิดว่ามันเตือนเนี่ยมันก็วิ่งได้น่าจะประมาณนี้นะครับ 30-40 โลนะครับ มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าถามผมว่าให้มันเตือนแบบนี้บ่อยๆดีไหมตามความคิดเห็นของช่างนะครับ แบบนี้ไม่ดีนะครับมันจะทำให้ตัวกรองนะครับกรอง ตัวน้ำมันเบนซินของเราเนี่ย มันเสียหายได้นะครับมันจะตันนะครับเพราะว่าก้นถังของรถเราเนี่ยก้นถังน้ำมันนะครับมันจะมีพวกสิ่งสกปรกอยู่นะครับที่มันปนมากับน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับหรือว่าฝุ่นนะครับที่มันปนมากับน้ำมันนะครับ มันจะทำให้ตัวกรองน้ำมันเราเนี่ยมันตันนะครับซึ่งตัวกรองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตันเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดหรือว่ารถมันจะดับเลยนะครับ เมื่อถึงปั๊มนะครับเมื่อถึงปั๊มเนี่ยเราก็ต้องเติมนะครับ ผมใกล้ถึงปั๊มแล้วนะครับเนี่ยเหลือ27โลแล้วนะครับ ถึงปั๊มแล้วนะครับปั๊มเอสโซนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเติมนะครับ ถึงปั๊มเอสโซนะครับเดี๋ยวผมต้องแวะเติมน้ำมันแล้วนะครับ กำลังเติมนะครับ E20 300 บาทนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับตอนนี้น้ำมันก็แพงมากนะครับผมก็ เติมไว้นะครับไม่อยากให้มันอยู่ก้นถังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยว ตัวกรองน้ำมันเบนซินเราเดี๋ยวมันจะตันนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขีดหนึ่งนะครับ ปั๊มนี้แมวเยอะนะครับ ต้องระวัง เติมแล้วนะครับ ขึ้นมาขีดนิดนึงนะครับ E20 แต่ก่อนนะครับ E20 เนี่ยถ้าเติมมันได้ประมาณ 10 กว่าลิตรเลยนะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่8 ลิตรเอง น้ำมันก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเรา เติมแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ reset นะครับ ตัวนี้มันยังไม่ reset นะครับมันน่าจะต้อง ดับเครื่องก่อนนะครับ นะครับก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับก็ อยู่ที่รถแต่ละรุ่นนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเตือนแล้วนะครับมันจะ วิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ รถแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นเนี่ย ถ้ามันเตือนมันก็วิ่งได้อีกประมาณ 50-60 โลนะครับหรือว่าบางรุ่นนะครับ มันก็ถ้าถังเล็กหน่อยนะครับมันก็จะวิ่งได้ประมาณนี้นะครับประมาณ30โล ประมาณ20โล30โลประมาณนี้นะครับ รถ เกิดอุบัติเหตุนะครับ น่าจะเลยโค้งนะครับน่าจะเลยโค้งมา ตอนนี้ชน หน้ายับเลยนะครับโค้งตรงนี้นะครับตรง สะพานข้าม5แยกปากเกร็ดนะครับตรงนี้มันอันตรายมากนะครับมอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์นะครับหลุดโค้งเยอะมากนะครับ มีข่าวให้เห็น หลายข่าวแล้วนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่ามาเร็วๆเนี่ย อันตรายนะครับมันหลุดโค้งนะครับเพราะว่าเหมือน ความเอียงของถนนเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ขนาดเราขับรถยนต์นะครับบางทีถ้าเกิดว่าไม่ชินทางนะครับมาเร็วๆเนี่ยมันก็จะ ยังจะหลุดนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้ามาเร็วเนี่ยก็ เรียบร้อยนะครับเอาไม่อยู่นะครับเมื่อกี้รถยนต์ก็หน้ายับเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับถ้ารถเล็กหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเตือนเนี่ยมันก็จะวิ่งได้ประมาณ 20-30 โลนะครับไปต่อได้อีกถ้าเกิดว่าเราเจอปั๊มนะครับเราก็รีบเติมนะครับแล้วก็อย่าให้มันเตือนบ่อยนะครับมันไม่ดีนะครับมันไม่ดีต่อตัวรถของเรานะครับ พวกกรองน้ำมันเบนซินนะครับพวกปั๊มติ๊กนะครับถ้าเกิดว่าเสียมาเนี่ย มันก็จะงานเข้านะครับเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ค่าอะไหล่ค่าแรงนะครับค่าแรงในการทำเนี่ยมันก็สูงนะครับมันก็แพงพอสมควรนะครับเพราะว่า มันทำยากนะครับ ปั๊มติ๊กของรถเก๋งนะครับ มันจะอยู่ใต้เบาะนะครับ พวกกรองน้ำมันเบนซินนะครับ มันจะอยู่ใต้เบาะผู้โดยสารนะครับ มันต้องรื้อเบาะแล้วก็รื้อออกมานะครับ มันก็รื้อยากอยู่นะครับ ค่าแรงของช่างก็จะแพงหน่อยนะครับ เวลาซ่อม ถ้าเกิดว่าเจอปั๊มก็รีบเติมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเหลือน้อยนะครับ ก็ไปเติมไว้นะครับ อย่าให้มันเตือนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก้นถังนะครับ ก้นถังมันไม่สะอาดนะครับ มันก็จะมีพวกฝุ่นพวกสิ่งสกปรกนะครับ มันถึงมีบริการล้างถัง น้ำมันรถยนต์นะครับ ถ้าเป็นรถดีเซลนะครับ มันจะเปลี่ยนง่ายนะครับ มันจะอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ ถ้าเป็นรถเบนซินเนี่ย มันจะเปลี่ยนยากนะครับ มันจะอยู่ตรง ใต้ที่นั่งนะครับ ใต้ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มันต้องรื้อนะครับ แต่ถ้ารถดีเซลเนี่ย มันไม่ต้องรื้อยาก มันจะอยู่ใน หน้าห้องเครื่องนะครับ อยู่ที่หน้าห้องเครื่อง มันเปิดออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่า รถยนต์ดีเซลนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เขาเปลี่ยนทุก 40,000 โลนะครับ เปลี่ยนทุก 40,000 โล แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งรถ เบนซินนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน เปลี่ยนยากๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนที่ 80,000 โลนะครับ 60,000 โล 80,000 โล หรือว่า 100,000 โลประมาณนี้นะครับ ระยะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่ารถยนต์ของใครนะครับ ของท่านใดเคย เตือนแล้วไปไม่ถึงปั๊มนะครับ ก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ